มีใครคนไหนกำลังตามหาเข็มขัดคาบุโตะรุ่นสมจริงกันอยู่บ้างไหมฮะ และแน่นอนว่าเราก็ต้องนึกถึง ซี เอส เอ็ม กันเป็นอย่างแรกแน่นอน แต่ราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยเกือบจะหมื่นเลยนะฮะ แต่ในวันนี้เนี่ยทางร้านเราจะมาเอาใจสายคาบุโตะงบน้อยที่อยากจะสะสมรุ่นสมจริงกันนะฮะ โดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการนำเสนอเข็มขัด ดี เอ็กซ์ คาบุโตะสาย Modify แบบ ซี เอส เอ็ม รุ่นสมจริงกันนะครับ ตัว body ของทางด้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสีค่อนข้างสดเลยนะฮะ รอยก็พอมีบ้างนะเพราะของมันเก่ามากแล้วนะฮะ จะให้ใหม่กริ้งเหมือนมือหนึ่งก็ไม่ได้นะฮะ เสียงเปิดเครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างกันเลยดีกว่านะฮะ ก่อนจะแปลงร่างก็ให้ทุกคนพูดว่าเฮนชิน แปลงร่างเสร็จต่อไปเราก็ต้อง cast off กันนะฮะ เพื่อที่จะ clock up ได้นั่นเอง แต่สายตัวนี้ clock up ไม่ได้นะครับ เพราะเป็นงานปริ้น สาม ดี เลียนแบบ ซี เอส เอ็ม เฉยๆนะฮะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครสนใจอะไร